ท่านเป็นคนที่เรียกว่าแข็งขยันมากเลยนะครับ ขยันแล้วก็อึดถึกทนสู้มากเลยนะครับ ในปีนี้นะครับหลังจากที่ได้เป็นผู้ว่าใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยท่านก็จะมีเกณฑ์นะครับในการที่จะได้วิเคราะห์ดวงชะตาผู้ว่าคนใหม่ จะแก้ปัญหาน้ำท่วมรถติดให้กับชาวเมืองได้หรือไม่ ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ ผมโหรเอกกูรูโหรครับ คลิปนี้นะครับที่ผมได้ทำและก็ทีมงานได้ทำเนี่ยด้วยเจตนาที่ว่าต้องการเพียงแค่แสดงความคิดเห็นในทางโหราศาสตร์นะครับเพื่อเพื่อทำการวิเคราะห์ในดวงชะตาของผู้คนหรือบุคคลสำคัญเท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาในการที่จะดูหมิ่นหมิ่นประมาทหรือเอ่อให้ร้ายกับใครทั้งสิ้นบุคคลใดที่ถูกกล่าวอ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นในทางโหราศาสตร์ ในทางการใช้วิชาการนะครับของดาราศาสตร์โหราศาสตร์มาเกี่ยวข้องกับดวงชะตา เพื่อวิเคราะห์และวิพากษ์วิจารณ์เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับโหรเอกกูรูโหรครับวันนี้ผมจะใช้วิชาโหราศาสตร์นะครับในการมาวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านผู้ว่าคนใหม่นะครับดูว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับว่าเอ๊ะท่านจะแก้ปัญหาน้ำท่วมแก้ปัญหาเรื่องรถติดได้หรือเปล่าซึ่งเป็นความหวังของชาวเมืองกันเลยนะครับเมื่อวิเคราะห์ดูแล้วนะครับท่านเป็นคนเกิดวันอังคารนะครับเป็นคนกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารนะครับท่านเป็นคนที่เรียกว่าแข็งขยันมากเลยนะครับขยันแล้วก็อึดถึกทนสู้มากเลยนะครับแถมยังมีดาวราหูนะครับเป็นฐานรองรับกับดวงชะตาเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นคู่ธาตุครับทำอะไรรวดเร็วว่องไวมากเลยนะครับในปีนี้นะครับหลังจากที่ได้เป็นผู้ว่าใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยท่านก็จะมีเกณฑ์นะครับในการที่จะได้สร้างผลงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมได้เป็นอย่างดีครับเพราะฉะนั้นชาวเมืองนะครับก็จะได้เฮกันละครับว่าเรื่องปัญหาน้ำท่วมที่คารังคาซังกันมานะครับท่านจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างอัศจรรย์นะครับแล้วก็มีการประนีประนอมแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบครับอย่างไรก็ตามครับงานนี้ไม่ง่ายครับไม่กล้วยนะครับจะหนักหนาสาหัสสำหรับท่านมากครับเพราะตกในดวงเกณฑ์ที่จะต้องเหนื่อยยากลำบากครับแต่สำเร็จครับเพราะมีฐานดาวพระเกตนะครับให้การสนับสนุนในส่วนของดวงชะตาของท่านด้วยนะครับและในเรื่องของรถติดนะครับรถติดที่มีมาอย่างยาวนานเนี่ยเรียกว่าท่านก็จะใช้สติปัญญาของท่านนะครับแล้วก็ออกไปดูงานครับอย่างมากมายครับในดวงชะตาก็เรียกว่าจะออกไปปฏิบัติภารกิจอย่างมากมายนะครับที่ทำให้ช่วยเหลือในเรื่องของแก้ปัญหารถติดได้เป็นอย่างดีนะครับการที่ท่านได้แก้ปัญหาในลักษณะนี้ท่านทุ่มเทกับงานมากเลยนะครับจนทำให้สิ่งที่ผมเป็นห่วงอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพของท่านนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะติดโควิดอีกด้วยนะครับในรอบนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงเดือนประมาณสิงหาคมไปจนถึงธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจึงต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับและก็เรื่องของสุขภาพในด้านอื่นๆนะครับในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับโรคภูมิแพ้ทั้งหลายที่จะเข้ามานะครับเพราะนั้นนะครับก็เป็นห่วงครับขอให้ท่านได้พักผ่อนด้วยครับท่านผู้ว่าคนใหม่นะครับอย่าหักโหมงานมากเกินไปนะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามในส่วนของกระแสนิยมนะครับในดวงชะตาของท่านถือว่าสุภะเป็นศรีก็มีเกณฑ์ที่ดีนะครับในเรื่องของการมีชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งนะครับอย่างไรก็ตามครับเมื่อดูดวงชะตาไปยาวๆแล้วเนี่ยท่านอาจจะอยู่ไม่ครบลูปนะครับในกำหนดระยะเวลาที่ท่านต้องอยู่นะครับอาจจะมีเกณฑ์ที่เกิดการพลิกผันนะครับเกิดเกิดการช่วงชิงอำนาจและเกิดการเปลี่ยนเกมขึ้นมาครับทำให้ท่านอาจจะอยู่ได้ไม่ถึงในลูปของตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็เป็นวิชาโหราศาสตร์ที่เราจะมาวิเคราะห์ดวงนะครับของท่านผู้ว่ากันดูนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรและท่านจะช่วยชาวเมืองกันได้เป็นอย่างไรบ้างครับนี่ก็คือบทสรุปของโหราศาสตร์นะครับก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นนะครับหรือว่า opinion ในเรื่องของทางโหราศาสตร์เท่านั้นนะครับก็เรียกว่าเอามาคุยกันเพื่อให้เกิดความรู้แล้วก็วิเคราะห์กันตามวิชาการของหลักโหราศาสตร์เท่านั้นครับ พบกับคลิปดีๆอย่างนี้นะครับในทุกๆครั้งกับ มูstudio by โหรเอกกูรูโหรนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วคุณจะได้รับชมคลิปดีๆอย่างนี้อีกไม่หยุดเลยนะครับ พบกับผมใหม่ครับใน มูstudio by โหรเอกกูรูโหรครับ